สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีจะมาอัปเดตกิ่งมะกรูดกระคาที่ได้ทำการตอนกิ่งเอาไว้วันนั้นนะคะ เพื่อนๆจำได้ไหมคะ มาดูกันค่ะ ตอนนี้เขาติดรากแล้วนะคะ ติดรากดีมากๆเลยค่ะ ระยะเวลาผ่านมาไม่กี่วันเอง เดี๋ยวรออีกนิดนะคะ แล้วค่อยตัดไปปลูกค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สีขาวๆนี้คือรากของเขาออกแล้วนะคะ รากติดดีมากๆ ซึ่งบีได้ทำการตอนกิ่งเอาไว้ คลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่สามารถเข้าไปดูได้ค่ะ อันนี้แตกยอดใหม่ค่ะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ